บูมโกโก้ Go plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแนวคิดใหม่ที่มาในรูปแบบของโกโก้ผงชงดื่มผสานคุณค่าจากสารสกัดเกรดพรีเมียมถึง36ชนิดเข้มข้นด้วยดาร์กโกโก้แท้ให้คุณดื่มด่ำกับความหอมหวานละมุนแบบไม่มีน้ำตาลโดดเด่นด้วยสารสกัดเพื่อสุขภาพฟีนูเลตที่สามารถคว้ารางวัล Finalist n u t r a Ingredients USA Awards มีโปรตีนและใยอาหารสูงช่วยลดความอยากอาหารและควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดพร้อมสารสกัดสำคัญอย่างแอลฟินินอะลานีนที่ช่วยในการสร้างฮอร์โมนโคลิสซิสโตไคนทำให้มีการย่อยอาหารช้าลงและนั่นทำให้สมองของเรารู้สึกอิ่มนานยิ่งขึ้นเทรนด์ใหม่แห่งการดูแลรูปร่างและสุขภาพตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักบูมโกโก้ Go plus ดาโกโก้เข้มข้น รสชาติดีไม่มีน้ำตาล